สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน ami bike อีกเช่นเคย วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันกับเจ้า Rebel คันนี้นะครับ สีแดงสภาพคันนี้ใหม่มากๆนะครับ รถคันนี้จดปี 2019 นะครับ นี่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เช่นเคย เดี๋ยวเราจะไปรอบๆคันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวให้เจาะของแต่งต่างๆ ให้เพื่อนๆชมอีกที คันนี้ไมล์หลัก 2,000 เท่านั้นนะครับ บอกไว้ก่อนเลย สภาพคันนี้คือใหม่มากๆนะครับรถ เดี๋ยว ดูรอบๆคันแล้วเดี๋ยวผมจะไปเจาะส่วนต่างๆ ให้เพื่อนๆดูกัน ว่าคันนี้มันใหม่จริงๆ ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยครับว่าคันนี้เป็นรถที่จดปี 2019 นะครับ แต่ว่าคศในเล่มเนี่ยจะเป็นปี 2017 นะครับ ถ้าคนที่ตามข่าวสารมาก็จะพอทราบอยู่นะครับว่า Rebel จะมีในช่วงหนึ่งที่เขาจะยุติการผลิตไปแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่ไปผลิต Forza ก่อนนะครับช่วงนั้น ช่วงที่ Forza 300 มาใหม่ๆ คือ ทาง Honda คือแบบขายดีมากเขาก็เลยหยุดการผลิต Rebel ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ช่วงนั้นก็จะทำให้พวกรถค้างสต็อกเนี้ยออกมาเยอะเลยนะครับ เนื่องจากรถตัวเก่าก็ยังเหลืออยู่นะครับ โดยรวมรอบคันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะในของแต่งต่างๆกัน นี่นะครับ คันนี้ก็จะมีเป็นแฮนด์ H2C ตัวล็อกหมวกชิคาโกะนะครับ แล้วก็ฝาครอบ H2C ครอบปั๊มเบรกแล้วก็จะมีครอบแกนโช้คนะครับ แล้วก็ยางหุ้มโช้ค แล้วก็จะมีกาดหม้อน้ำนะครับ นี่ขาดไปไม่ได้เลย นี่เพื่อนๆดูพวกกาดหม้อน้ำความใหม่ของมันกล้องไม่โฟกัสต้องขออภัยนะครับ โอ้ถ้าเพื่อนๆเห็นแบบจะเห็นมากเลยว่ารางของพวกหม้อน้ำนี่คือไม่มีล้มเลยครับ นี่เดี๋ยวดูพวกตามรายละเอียดของรถ พวกสายเสยอะไรพวกนี้คือแบบอักษรไม่มีเลือนรางเลยครับ รถใหม่มากนะครับคันนี้ เจ้าของคือบอกว่าซื้อไปแทบไม่ได้ใช้นะครับ จอดอย่างเดียวซื้อเพราะความชอบเพราะเจ้าของก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ อายุเยอะแล้วด้วยเขาจะกลับประเทศเขาเขาก็เลยทำการขายให้เรานะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องเอกสารนะครับ เพราะเป็นชื่อของภรรยาเขาที่เป็นคนไทยนะครับ แล้วก็จะมีอกนะครับ อกแต่งอันนี้เบิกใหม่เลยนะครับ แล้วก็บังหัวเครื่องเบิกใหม่เช่นกัน แล้วก็จะมีเยื้องพักเท้านะครับ นี่ยืดมาข้างหน้าให้ feel ท่าขับแบบจิกโก้จิกโก้เลยนะครับ <laughs> ขาจะมาด้านหน้านี่ก็เบิกใหม่นะครับ ท่อของเจ้าคันนี้ก็จะเป็นท่อ M4 นะครับ นี่เป็นงานยิงทราย powder coat เลยนะครับ สีทนๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ เพื่อนๆดูในส่วนของถังน้ำมันของเจ้าคันนี้นะครับ โอ้โหคันนี้คือใหม่มากใหม่จริงเพื่อน พวกยางติดไอ้พวกกันรอยถังอะไรพวกนี้ก็ตรงรุ่น Rebel นะครับ ว่าเบิกใหม่มา ถ้าใครอยากได้รถที่ใหม่ๆ พร้อมของแต่งแบบเบิกใหม่มาจัดทรงมาครบๆพร้อมหล่อขี่เลยนี่ก็ต้องคันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เพื่อนๆดูในส่วนของบังโคลนหลังนะครับ โอ้โห คือใหม่จริงๆนะครับคันนี้ ต้องให้เพื่อนๆดูในรายละเอียดของมัน เพราะว่า <laughs> ถ้าไอ้นี่แบบไม่ได้ดูในรายละเอียดของมันก็คือแบบเพื่อนๆก็อาจจะคิดว่าแบบทำไมรถผมขาย <laughs> ผมบอกใหม่ทุกคันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็ สภาพมันหลอกกันไม่ได้อยู่แล้วครับ นี่สภาพของรถมันก็จะชี้ฟ้องอยู่แล้วดูในพวกลิ้นปีกผีเสื้ออะไรพวกนี้ ความคมชัดเปิดได้ระดับ 4K นะครับไม่ต้องห่วงเลยแบบเปิดดูได้เลยแบบความคมชัดอันนี้หลอกกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ พอรถร้านเราเข้าน้อยแต่ว่าเลี่ยมทุกคันนะครับคัดมาแล้ว ดูในส่วนของฝั่งนี้ เพื่อนๆดูตามพวกโครงของรถ ใหม่มากนะครับดูสเตอร์อะไรพวกนี้ คือใหม่เลยนะครับรถ ขอถุงขอท่อดำอยู่เลยนะครับ เจ้าของรักษาดีจริงนะครับ พอเขาจะกลับเห็นเขาแจ้งว่าจะกลับนิวซีแลนด์แล้วนะครับก็เลยทำการขายนะครับก็เลยทักมา หาเรานะครับ หาคนดูแลต่อนะครับคันนี้เจ้าของดูแลดีจริงๆนะครับ ก็รอบๆไปแล้วนะครับอะไรก็จะมีติดถังนะครับ ติดถังเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็นี่นะครับมีพวกแฮนด์อันนี้ตัวล็อกหมวก นี่นะครับสวิตช์ประกับไฟไม่มีลอกไม่มีเลือนลางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไมล์ของเจ้าคันนี้ว่า 2,000 เนี่ยมัน 2,000 เท่าไหร่นะครับ 2,900 นะครับ นี่ดูสภาพใสๆจริงๆระบบไฟทุกอย่างทำงานติดครบหมดนะครับ คันนี้มีท่อมาแล้วเพื่อนๆคงอยากได้ยินเสียงของมัน ลั่นๆนุ่มๆไหมครับดุๆเลยพอมีท่อมาที อันนี้สตาร์ทครั้งแรกของวันนี้เบิ้ลช่วยนะครับ ชิ่งเดียวติดนะครับ โอ้ ท่อ M4 นี่เสียงมันดุจริงๆสไตล์เสียง M4 เอกลักษณ์อยู่ครับออกเป็นลูกตุบๆตับๆอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆที่เคยใช้ท่อ M4 จะรู้อยู่สไตล์ท่อก็จะสไตล์นุ่มๆลั่นๆหน่อยนะครับ เสียงเครื่องไม่มีเคกไม่มีดังนะครับ เครื่องไม่เคกไม่ดังไม่เยิ้มการันตีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้เพื่อนๆฟังนะครับแต่ไม่เบิ้ลหนักมากนะครับเสียงมันดัง นี่ครับเสียงติดมือนะครับ เครื่องไม่มีเคกไม่มีดำ เดี๋ยวผมขออนุญาตดับก่อนนะครับ ต้องขออนุญาตดับก่อนนะครับเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องเอาเนื่องจากถ่ายตอนนี้ก็ตอนกลางคืนด้วยก็เกรงใจคนรอบข้างนะครับ นี่นะครับระบบไฟทุกอย่างทำงานติดครบหมดเดี๋ยวผมเปิดไฟกระพริบคู่ให้เพื่อนๆชม นะครับ นี่นะครับระบบทุกอย่างทำงานติดครบหมด รถโหลดหน้ามาแล้วนะครับลืมแจ้งไปก็คือทรงสวยๆนะครับซื้อไปพร้อมขี่เลยนะครับ ถ้าใครที่หารถแบบสภาพเลี่ยมๆใหม่ๆพร้อมของแต่งเบิกใหม่ต้องคันนี้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับวันนี้นะครับใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับถ้าใจร้อนก็โทรมาเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ